สี่สิบห้าใบนี้ จะ ถูกสักใบไหม เออเมื่อเช้าเนี้ยออมเห็นมีคนโดเนทมาให้ออมนะคะในคลิป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะออมก็จะมาตรวจ เอ่อลอตเตอรี่นะคะ อันนี้คือเป็นของพ่อออมนะคะ คือ แกให้ออมแบบเป็นคนหยิบนะคะ และ สี่สิบห้าใบอะทุกคน งวดนี้คืองวดของวันที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเอ่อ สี่สิบห้า ใบนี้ จะ ถูกสักใบไหม ทุกคน มา เดี๋ยวออมจะมาเริ่มตรวจที่เว็บของเอ่อไทยรัฐนะคะ มา นี่เลย เปิดมาก็คือ ใบแรก ใบแรกคือไม่ได้เลยทุกคน มาไม่เป็นไร เดี๋ยวจะตรวจทีละใบ นี่ติง เราก็จะพิมพ์เลขเข้าไปนะคะ แต่ว่าเลขท้าย เจ็ดแปด เออ เออ ถูกกินจ้า เออ ถูกกิน เขาบอกเราถูกกิน ว้า ใบแรกผ่านไป ใบที่สอง ที่สาม ค่อยๆผ่านไป โอเค เราสามารถตรวจได้สี่ใบเลยไหม โอเค เหมือนมันมีให้กรอกสี่ตัวเลขนะคะ ห้า เจ็ด ห้า สาม สาม เออ ทุกคน ปกติออมก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แต่เนี้ยคือพ่อวานให้ออมเลือก แล้วก็มาตรวจเพื่อถูกกิน ถูกกินอีกแล้วทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว ออมจะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> คลิปนี้ก็มานั่งตรวจลอตเตอรี่กับออมนะคะ สองแปดสี่ ทุกคนได้ซื้อกันหรือเปล่าคะงวดนี้ วันที่สิบหก ใครจะเป็นเศรษฐีชนะสี่ชนะสี่ <laughs> ใครจะเป็นเศรษฐี เฮ้อ ไม่ได้นะคะทุกคนไม่ได้ เนี่ย เจ็ดเก้าหยิบมาอันนี้เจ็ดแปด ทุกคนคะก็ได้ข้อสรุปแล้วนะคะว่า สี่สิบห้า ใบที่เลือกมานั้น เฉือนไปเฉือนมาก็คือถูกกิน เรียบค่ะ เย้ ไม่รู้จะสงสารอะไรก่อนดี สงสารคนซื้อ แล้วก็สงสารคนหยิบ เฉือนไปเฉือนมาทุกคน แต่คือ ไม่ได้จริงๆ ไม่เคยมีดวงกับอะไรพวกนี้เลยนะคะ อืม แอบเสียดาย แต่ก็นั่นนะคะ มันคือดวง มันคือแบบโชคชะตาละมั้ง โอเคค่ะ สำหรับการตรวจลอตเตอรี่ครั้งนี้ งวดวันที่ สิบหก มีนา สองห้าหกเจ็ด ก็ ตามระเบียบนะคะ เออ เมื่อเช้าเนี้ยออมเห็นมีคนโดเนทมาให้ออมนะคะ ในคลิป สองคลิปนี้ เอ่อ คลิปข้างบน คลิปกองกูดเนี่ย เอ่อ มีคนโด- โดเนทมาให้ออมนะคะ ก็ อ่า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบ ซัพพอร์ต เอ่อ ช่องน้อยๆ อย่างช่อง AomSincere นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่แบบ เป็นกำลังใจให้ออม แบบมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ อืม แบบ ไม่รู้สิ คือ เป็นการ เป็นครั้งแรกของออมด้วยที่ได้ก็คือ เอิ่ม คลิปเกาะกูดนะคะ ก็มีคนแบบ โดเนทมาให้ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็คลิปล่าสุดก็เมื่อเช้านี้เลยก็เป็น คลิปเอ่ออิงกุนะคะ เป็นลิป นะคะ ที่แบบทาได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายในคลิปเนี้ยออมตั้งใจตัดมากๆ ที่จริงทุกคลิปออมตั้งใจตัดมากๆนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ ดูช่องออมก็ ดีใจมากๆแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ถึงแม้ว่าลอตเตอรี่จะใจร้ายกับเราก็ยัง มีเพื่อนๆใจดีกับช่องออมนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปแล้ว